สวัสดีค่ะ กลับมาพบเจอกันอีกแล้วนะคะ นานๆแบบมาทีนะ กว่าจะได้มาเจอทีนึง นานๆมาอัดคลิปทีนึง ยังไม่หนีหายไปไหนนะคะ ยังอยู่นะคะ ขอฝากทุกคนก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ อย่าเพิ่งหนีหายไปไหน เพราะว่าช่วงนี้ก็อาจจะยังไม่ได้อัดคลิปบ่อยๆนะคะ เพราะว่ายัง ไม่มีเวลาช่วงนี้ ก็จะปีใหม่แล้วก็ยังวุ่นๆกันอยู่ ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะ วันนี้ก็จะพาทุกๆคนมาจัดต้นคริสต์มาสกันนะคะ โดยปกติเขาก็จะเริ่มจัดกันตั้งแต่ต้นเดือน ธันวานะ แต่ทางที่บ้านแล้วนะคะ เขาจัดกัน เขาจะตกแต่งต้นคริสต์มาสก็ ตอนเช้าวันที่ 24 ก็วันนี้วันที่ 24 ก็จะมา จัดตกแต่งต้นคริสต์มาสกัน มาดูค่ะว่าจะสวยไหม ไปค่ะ ไปจัดต้นคริสต์มาสกัน ตอนนี้ยังไม่ได้ตกแต่งนะ อันนี้ต้นก่อน เดี๋ยวดู ว่าหลังจากนี้เสร็จจะสวยไหม
Ein Beispiel, ich habe nämlich meinen Glückskeks im Auto aufgemacht. Und hört euch das an. Ihr Leben wird bald eine glückliche Wendung nehmen. Möchtest du noch ein Glas Wein?
Die Antwort: Wir kaufen dein Auto. Ich bekam bequem online und super schnell einen garantierten Preis. Der war besser als erwartet. Also habe ich mein Auto abgegeben und genau zu dem Preis verkauft.
Hol dir jetzt deinen Preis auf wir
Ihr sucht das perfekte Weihnachtsgeschenk für eure Liebsten? Dann hat Gewinnarena jetzt etwas ganz Besonderes für euch. Holt euch die Gewinnarena Geschenkbox. Mit persönlichem Gutscheincode für zusätzliche Coins. Ab sofort und nur für kurze Zeit.
Na, Papa, ist dein neues Hörgerät endlich da?
Heute angekommen.
Und du kommst damit auch klar?
Alles bestens, mein Engel. Meine Entscheidung, mein Teilverkauf. Mit
เสร็จเรียบร้อยแล้วกับต้น Tannenbaum หรือต้นคริสต์มาสนะคะ ทางนี้เขาก็จะเรียก Tannenbaum นะคะ โอ้ Tannenbaum โอ้ Tannenbaum ยังไงต่อ ลองไม่เป็นละ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต้นคริสต์มาส จูดูจูดูดูดูจูจูจูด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 ูจู เป็นจังไดคะพี่น้องคนอีสานมาจัดต้นคริสต์มาสนะ พอดีเรามีแฟนเป็นชาวยุโรปนะ เราก็เลยต้องเรียนรู้และ รับเอาวัฒนธรรมของเขาด้วย เรียนรู้ประเพณีของเขาเหมือนกันเขาก็เวลาเขาไปอยู่บ้านเราเขาก็ต้องเรียนรู้และรับเอาวัฒนธรรมประเพณีของเราด้วยเหมือนกันก็แลกเปลี่ยนกันนะคะ วันนี้ต้นคริสต์มาสเราสวยไหมคะ จัดตกแต่งเรียบร้อยแล้ว ต้นคริสต์มาสนะคะเป็นสัญลักษณ์ของวันคริสต์มาส วันนี้เป็นวันคริสต์มาสด้วยนะคะ เป็นวันประสูติของพระเยซู ก็เขาก็จะประดับตกแต่งต้นคริสต์มาสนะคะ ต้นคริสต์มาสนี่ก็ทำมาจาก ต้นสน ต้นสนนะคะ เขาบอกว่ามันหาง่ายในทวีปยุโรปทวีปอเมริกานะคะ เขาก็จะนิยมเอาต้นสน มาประดับตกแต่งเป็นต้นคริสต์มาส ก็จะมีหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ที่เขาประดับตกแต่ง ตามยุคตามสมัย ก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ เอ้ย หลุดหลุดหลุดก็คือหลอดไฟนะคะ หลอดไฟแสงวิบวับวิบวับ อันนี้คือขาดไม่ได้เลยค่ะ พอประดับตกแต่งเสร็จเขาก็จะมีของขวัญนะคะ ของขวัญเอามาวางไว้ใต้ต้นคริสต์มาสเพื่อจะมอบให้กับเด็กๆ ก็สมัยนี้ก็ไม่ใช่เพราะให้เฉพาะเด็กๆนะคะ ให้ผู้ใหญ่เขาก็ให้กัน <laughs> นะคะ แล้วก็ ต้นคริสต์มาสนะคะ เขาบอกว่าชาวคริสต์ในสมัยโบราณเชื่อว่าต้นคริสต์มาสคือต้นไม้วิเศษ เป็นต้นไม้แห่งสวงสวรรค์นะคะ ที่อดัมและก็เอวานำผลไม้ไปกิน ดังนั้นต้นคริสต์มาสก็เลยเป็นสัญลักษณ์ในวันคริสต์มาส ในวันประสูติของพระเยซู ก็เป็นอีกหนึ่งวันแห่ง ความสุขนะครับ อีกหนึ่งวันที่เต็มไปด้วยความสุข ก็จะมี ครอบครัวเขาก็จะได้มาพบปะสังสรรค์ แล้วก็ทานอาหารร่วมกัน แต่วันนี้ของเรา ปีนี้ก็ยังไม่ได้พบปะสังสรรค์กับครอบครัวนะคะ เพราะว่า เหตุการณ์หลายๆอย่างนะก็ต่างคนต่างอยู่ <laughs> ใช่ไหมคะแต่ก็ยังมีความสุขนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขด้วยนะคะ ในวันคริสต์มาสนะคะ วันก่อนที่เราจะไปแกะของขวัญนะคะ และก็ครอบครัวก็ขออวยพรให้ทุกๆคนมีความสุขในวันคริสต์มาสนะคะ แล้วก็มีความสุขในทุกๆวันนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ Ich wünsche euch noch eine schöne Weihnachten. Ciao!